สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้วิ่งดินครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานปรอยๆ วันนี้ก็แดดไม่ออกก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่วิ่ง เดี๋ยวให้แดดออกเราจะวิ่งกันต่อ อันนี้ก็นี่ครับมา สูบน้ำเข้านาครับ นี่ผลงานนาลอก เป็นไดล่ะที่นี่เอาเทเลอร์นะครับขนสูบมา อันนี้ก็ตั้งโดย กรบรรลัยยนต์ เฮ้ยสตาร์ทติดก่อน นี่ดัดแปลงมาเลยครับนี่ไว้บนรถไถเอาทั้งทั้งลมทั้งอะไรมาเลยครับนี่ นี่ สูตรนี้เป็นยังไงครับพี่น้องเอา เออ ตั้งถูกข้างไม่ก่อน
Rồi.
เอา <laughs>
สายพานโป๊แน่
เออกำ สูตรได้หลายก่อน มันเบี้ยวหรืออะไรวะ เบี้ยวไอเองเองไปบิดตูดมอไซค์หน่อยดิ ก่อน ดึงแล้วบิดบิดตูดมอไซค์ก่อน เฮ้ย ดึงดึงตูดมอไซค์ให้ให้ขยับไปโน่นหน่อยนึง ช่วยกันดึงก่อน เออเออพอพอพอ เดี๋ยวดูทรงก่อน อีกอีกอ่ะอีก เออ ได้ไหม เออดึงมาหน้าอีก เออพอ พอพอพอได้ละ เอารัด ตาได้มันติดก่อนแล้วค่อยรัด เดี๋ยวมันจะสตาร์ทยาก
โอ้ย นั่นนูแกลลอนก็หอมนะ นู่นแกลลอนก็หอมนะ อืม
เอาไม่เอาไม่ เมื่อกี้ไม่ ไม่เข้าสูตร พุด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  แจ๋ว แจ๋ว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 พี่น้องว้าย โอ้
กระโดด
เป็น
ตั้งเตียงอย่างตึงเลย
มันไม่ใช่จะต้องเอาลงว่าก่อนนะ ฮะ
ลองกรอบ
เดี๋ยวลองอีกรอบก่อน นี่ไหลแล้วไหลแล้วไหลหนึ่งจรวย นี่เดี๋ยวหว่านปุ๋ยเลยครับ สูบใส่นะนี่เต็มแล้วก็หว่านปุ๋ย แล้วก็ปล่อยน้ำไปทางโน้นอีกแล้วก็ไปสูบที่คลองขึ้นมาอีก น้ำเรามีรอบนะครับล้อมรอบอยู่ เอ้ยเอาไอ้นู่นตีล็อกเนี่ยก่อน ก่อน เอาเหล็กนี่ตีล็อกอันนี้ไว้ไม่ให้มันไหลลงนี่ เอาเหล็กเนี่ย เออ เอาร่องนั่นแหละ อันนี้เอาเหล็กนี่ตีล็อกนี่แล้วไปเอาไม้มามาใส่เป็น เป็นไอ ตัวรัดไอ้นี่คือดีกว่า ตีล็อก ตีตีฝั่งนี้ดิเอ้ย นี่ตีล็อกขาเนี่ยไม่ให้มันไหลลงไปนู่น เออตีไป ตีตีเฉียงเฉียงไอ้ก้อนเออ
วิครั้งวะ
ฮะ
วิครั้งวะ
คลังวิมึงขมู
มือมันแค่นี้ยังก็วิ
อ๋อเล็งดูให้ดีให้มันได้สวดนะทรงเองก็ไม่ตีเหล็กให้มันตรงก่อนว่ะ อาเบิร์ดเดินไปหักไอ้กิ่งสะเดามาอันหนึ่งมาทำเป็นไอ้ตัวรัดไม้นี่นะ อันนี้ตีให้มันห่างๆหน่อยมันได้เนี่ยก่อน มันจะได้มีแรงฉุดนะตีมาใหม่ เออ มานี่มานี่มาห่างๆนี่ เฮ้ยนี่มามุมนี่เองปลดเชือกก่อน
ใช่ใช่ไหม
ปลดปลดเชือกแล้วก็รัดดูก่อน
น่าไหวนะ
นู่นเดี๋ยว
ไว้ทำไม
เดี๋ยวตีใหม่มันใกล้ไปมันแรง ฉุดมันไม่ได้
หนักเซมุยวะจ้ะ
ไม้สองแหละคู่กันแหละเดี๋ยว ดึงเชือกดูก่อนว่าความยาวมันอยู่ตรงไหนก่อน เอ็งมัดไอ้ตรงนู้นนะไอ้ตรงใหญ่ๆนี่นะก่อนเออ ปล่อยมาเลย
พูดเลย
เออปล่อยมาเลยเอายัดเลยเบิดยัดตรงรั้วทั้งสอง
นั่นนะ ไม่จ้างเลยหนู
กูดคะแนนเด้อ
ไม่จ้างเจ๊ให้จ้ะ
ไม่ต้องกูดเนี่ย ตีไม่ตึงซะเลยเออ
บ้านบ้าน เจ๊
เยี่ยมปน
บ้าน
เซมุยเวงเซมุยเคยเนาะ
เอ็ง
ปนกันเนี่ย
แกะออกก่อนดิ แกะออกแล้วดึงให้มันเท่ากัน เดี๋ยวลองดูครับถ้าไม่นี่ก็เอาลงเลยเพราะว่า เราต้องเอากลับบ้าน
ติดเลยครับ
เติมน้ำเลย
เจอนี่เลย ไม่เจอไหน
แต่เปลี่ยนเวมันตรัง
อ๋อ
สายพานมันไม่ได้ศูนย์ เออเชเชตั้งเชเออตีเชเลยเบิร์ดตี เดี๋ยวมาอีกก่อนขยับมาอีกเออ
จริงดิ
ตรงนั้นแหละเชือกเอาไว้ให้มันต่ำก่อนนะเองอย่ายกขึ้นเออ
บานจะติ
จริงครับ
เด็กเด็กสัก
ตีให้มันลึกๆเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ
โน่
เอารัดตามดูสิก่อน ไอ้เบิร์ดรัดให้ก่อนมันไปสตาร์ทเองอย่าพึ่งให้มันตึงไอ้ก้อนไอ้ก้อนนะไปสตาร์ทก่อนเดี๋ยวไอ้ไปรัดตึงเดี๋ยวมันก็ดีดอีกแหละ
ดึกดึกติดเอาเวลาตั้งตั้ง
เออสตาร์ทให้แต่มันติดก่อนนั่นน่ะ
ระบบติดกระดิ่ง
นี่มัน
โอ้
อ๋อ ไม่ติดตั้ง เดี๋ยวเอารึดตามเบิดรึด อ๋อได้แล้วพี่น้อง
โอ้
ออกมาเออออกแล้วพอเร่งแค่นี้แหละ เอาไหมมันรั่วซีนวะ รั่วช่างมัน เดี๋ยวมาดูความแรง ของสูบซิ่งเรา โอ้ใช้ได้อยู่ นี่โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสูบนานี้ให้เต็มแล้วก็สูบใส่นานี้ เดี๋ยวเราจับปลาเลย นี่ผลของการ เขาว่าขุดขุดสระแล้วก็จะเสียพื้นที่นา เนี่ยเวลาน้ำมันไม่มีนะครับนี่รอฝนนี่เพราะว่า โซนบ้านเรานี่มันมันจะรอฟ้ารอฝน มันไม่เหมือนเขตภาคกลาง เขตภาคกลางนี่เขาจะมีเขื่อนหรือว่ามีร่องน้ำนะครับแต่เขต แถวบ้านเรานี่ก็ต้อง ถ้าไม่เจาะ น้ำบาดาลก็ ก็ต้องมีสระไว้สำรองอย่างนี้แหละครับ อันนี้สูบน้ำใส่เราก็หว่านปุ๋ยเลยครับหญ้าไม่มีครับ อืม พอเหอะไอ้ละโมมเอ้ย พอดีแล้วมันไหลเต็มบ้องแล้ว ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผิดสูตรอีกนะ นี่คือถือว่าไล่ไอ้อะไรไหลไหลเต็มบ้องอยู่ เต็มสูบอยู่ แบบนี้ก็ไม่นานครับ นี่แป๊บเดียวครับไปเลย ฝนถือว่ายังไม่มานะครับ เออเต็มลมรับปะยางโนดทานที่ด้วย น้ำมันเต็มยาปิดฝาด้วยเอ้ยฝาน้ำมันล่ะ ใส่น้ำมันด้วย น้ำนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับนี่ น่าจะ ได้หลายบิ่งอยู่ อ๋อ นั่นละ เติมน้ำมันเต็มถัง สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ของการตั้งสูบ เดี๋ยวเรายังมีอีกแปลงหนึ่งครับที่จะต้องไปสูบอันนี้เอาแปลงนี้ให้มันเสร็จก่อน เอาฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานเราครับ สวัสดีครับ